ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำหาเทคนิคการติดตั้งกับแอร์เคลื่อนที่สำหรับกิติภูมิมุ้งแอร์นะฮะหาให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเต็นท์ของคุณกิติภูมิมุ้งแอร์ไปนะฮะอ่าตัวนี้จะเป็นหาด้านคอยเย็นนะฮะตัวคอยเย็นตัวนี้จะมีตะกร้าใส่นะ พอตัวนี้จะมีตัววัดอุณหภูมิด้านหลังนะตัวนี้ตะก้าจะขุมไว้เพื่อให้ความเย็นนะฮะมารวมอยู่ที่ตะก้านะฮะแล้วโดยโดยการใช้ตัวผ้าครอบไวเนี่ยจะทําให้บริเวณนี้จะ,ะมีลักษณะอุณหภูมิที่ตรงกับที่เราตั้งไว้นะเพื่อจะให้แอร์ตัดการทําง,งานนะครับ ส่วนคอยร้อนจะแนะนําให้อยู่ข้างนอกตัวเต็นทนะเพราะว่าจะต้องเอาลมร้อนจากด้านนอกเพื่อไปเลี้ยงคอยร้อนนะครับตอนนี้แนะนำที่ให้ซื้อที่เป็นแอร์เคลื่อนที่ที่เป็น มีการแยกคอยเย็นและคอยร้อนนะครับเราจะไปดูด้านในด้านในนะครับ ตันนี้ด้านในถ้าจะเห็นว่ามีตะก,ก้าคุมอยู่บริเวณคอยเย็นนะฮะจะทำให้อุณหภูมิหรือความเย็นเข้าไปอยู่ตรงตะก,ก้าเพื่อเพื่อให้อคอยเย็นสามารถอ่นอานอุณหภูมิได้นะ,ะที่เราตั้งไว้เพื่อจะให้แอร์ตัดการทำงานนะครับแล้วก็มีแล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้นนะ อ่าตันนี้แนะนําให้เป็นเจ็ดพุตแนะนําให้เป็นหกพันี t u ขึ้นไปนะฮะอ่าเพราะว่าถ้าอากาศร้อนมากๆถ้าต่ำกว่านี้อ่าภายในเต็นตัวเต็นอาจจะไม่เย็นนะฮะแนะนําให้ให้เป็นหกพันี t u ขึ้นไปนะครับแล้วก็แนะนําให้มีเป็นตัวที่มีแยกคอยร้อนและคอยเย็นนะฮะ ขอบคุณมากครับลูกค้ากิริภูมิมุ่งแอร์ไทยสวัสดีครับ